สวัสดีครับผมร้านลูกโดดซาวด์นะครับผมระบบเสียง LDS นะครับจังหวัดชัยภูมินะครับ พามาดูงานตู้ เบสนะครับขนาด สิบแปด นิ้วของทางร้านนะครับเป็นสูตรของทางร้านเองนะครับ ตัวนี้เป็นสูตรเทอร์โบนะครับ เนื้องานก็ประมาณนี้นะครับข้างด้านข้างนะครับสกรีนโลโก้นะครับ LDS Audio System นะครับแล้วก็เป็น หูจับเหล็กแบบโค้งนะครับสวยงามนะครับ เป็นงาน ขอบเหล็กนะครับสีระเบิดเม็ดใหญ่ๆหนาๆเลยนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นรุ่น เอฟ ดี สิบแปด นิ้วนะครับเพจลำโพงก็สกรีนเป็น LDS นะครับ ประมาณนี้นะครับ ชุดนี้ส่งวงดนตรีนะครับ ทั้งหมด เวทีข้างละสิบหกใบก็ทั้งหมดก็สามสิบสองใบนะครับ แต่ขึ้นขึ้นงานแล้วแปดใบนะครับส่วนอีก สี่ใบอยู่ในสต็อกนะครับอยู่ในโกดังนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเราได้นะครับสำนักงานจะอยู่ที่อำเภอซับใหญ่นะครับจังหวัดชัยภูมินะครับ ดูงาน ตู้นะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้ราคา สนใจก็อยู่ที่ใบละ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับไงเป็นงานท็อปเลยนะครับไม้อัดแท้นะครับยี่สิบมิลนะครับ ขอบเหล็กนะครับถ้าเป็นตู้เบสเทอร์โบก็จะมีใบละ สองพันเก้าร้อย สามพันห้าร้อย แล้วก็ สี่พันห้าร้อย เลยนะครับเป็นราคาเริ่มต้นนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นงานแก้ไขนะครับต่อตู้ลูกค้านะครับ เป็นตู้เก่าลูกค้าเอามาให้แก้นะครับ เป็นที่ตู้ พี เอส สิบห้า นิ้วนะครับ ใส่ขอบเหล็กนะครับเพราะว่าขอบเก่ามาแตกหมดนะครับ นี่ก็จะเป็นงาน เสียงกลางสิบสองนิ้ว line array นะครับเป็นตู้ของ แบรนด์ลูกโดดซาวเองนะครับตัวนี้จูน ครบเซตนะครับ เป็นตู้ตัวท็อปของทางร้านนะครับแต่ก็ยังทำไม่เสร็จนะครับอีกแปดใบนะครับก็ส่งงานไปแล้วสิบหกใบนะครับ นี่ก็จะเป็นตู้ หกนิ้วนะครับ ใส่รถยนต์ใส่ดอกรถยนต์ใส่ดอกกลางแจ้งก็ได้นะครับแต่ตัวนี้ผมทำให้เป็น ใส่แหลมจานดอกหกนิ้วนะครับมีหูยกด้านบนนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็น ใส่ เบ้าเสียบได้นะครับมานี้นะครับ ตัดงานด้วยงานเครื่อง ซี เอ็น ซี นะครับฝากติดตามผลงานของของร้านด้วยนะครับ ช่วงนี้ทำทั้งดอกทั้ง power นะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ เข้ามาที่นี่ที่เดียวจบทุกอย่างนะครับ power ก็ประกอบเอง ดอกลำโพงก็ประกอบเองนะครับ ตัวนี้ดอกที่อยู่ในตู้ก็จะเป็นดอกสเปค สิบแปด นิ้วไว้ห้าแม่เหล็ก สองก้อนนะครับ ก้อนละ ยี่สิบห้า มิลนะครับ ความสูง ก้อนละ ยี่สิบห้า มิลก็ ความกว้างก็อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ คูณสองนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ เป็นงานประกอบเองนะครับสำหรับดอกลำโพงของทางค่ายนะครับตัวนี้พร้อมดอก สิบแปด นิ้วไว้ห้าอยู่ที่ดอกเอ่อตู้ละ เก้าพันสี่ร้อย นะครับ เก้าพันสี่ร้อย บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่ต้องไปหาซื้อน็อตซื้ออะไรเพิ่มนะครับ เอาเป็นแบบครบชุดไปเลย จบกว่านะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้ราคาที่ต่ำกว่านี้ลงมาก็มีนะครับ เป็นดอก โครงรอ ไว้สี่นิ้วก็มีนะครับส่วนนั้นก็จะเป็นงานอีกชุดหนึ่งนะครับ ตอนนั้นเป็นงาน ชุดเล่นเวทีของของพวกเราเองนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียด ตัวนี้นะครับ ตัวเพราะว่าตัวนี้ปิดหน้าไปแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นงานเก็บสีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ด้านในนะครับ เป็นตู้ เทอร์โบ เขาเรียกว่าอะไรหน้าเหลี่ยมนะครับ หน้าหัก <laughs> ประมาณนี้นะครับ ฝาบน ตัวนี้ก็รอเก็บสีซ้ำอีกรอบนะครับ เพราะว่าออกงานโดนฝนมา ฝากไว้ด้วยนะครับ อีกหนึ่งแบรนด์หนึ่งค่ายนะครับ พื้นที่อยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะครับอำเภอซับใหญ่จังหวัดชัยภูมินะครับ เบอร์โทรติดต่อก็ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง เก้า ห้า สาม แปด สาม นะครับ ลูกโดดซาวนะครับ รับผลิตตู้ ทุกรุ่นนะครับ ทุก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 สูตรนะครับ ราคาก็คุยกันได้นะครับ รับจัดชุด เล็กชุดใหญ่นะครับ แต่ตัวนี้รู้สึกว่า เวทีงานเวทีกำลังเข้าเยอะนะครับ มีก็จะขึ้นงานรถนี้สามสิบสองใบนะครับ ให้เจ้าหนึ่งแล้วก็ อีกเจ้าหนึ่งสิบหกใบนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า ในวงการเราอาจจะน้องใหม่นะครับวงการตู้นะครับ แต่ power เราอยู่กันมา สิบสี่ สิบห้า ปีแล้วนะครับสำหรับงาน power แบรนด์ของ ลูกโดดซาวนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามผลงานของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ